Black Clover Page ที่ 370 มังงะในตอนนี้นั้นจะมีชื่อตอนว่าออกรบเพื่อพินาศ โดยภาพหน้าปกของมังงะในตอนนี้นั้นจะเป็นภาพเปิดภาพสีนะฮะ และจากภาพสีภาพนี้นะฮะดูๆแล้วเนี่ยเหมือนในตอนนี้พวกเขาเนี่ยกำลังอยู่ที่คาสิโน และถ้าเกิดสังเกตจริงๆเนี่ยจะมีแกะดำอยู่ตัวหนึ่งนะฮะ นั่นก็คือยูโนะหรือว่ายูโน่นั่นเอง เพราะว่าเขาไม่อยู่หน่วยกระทิงดำ นอกนั้นคนอื่นเนี่ยอยู่หน่วยกระทิงดำกันหมด เราก็รู้กันอยู่นะฮะว่าหน่วยนี้มันเป็นแหล่งรวมตัวบัคชัดๆ และจากนั้นก็ตัดมาที่ภาพของมังงะภาพแรก ในตอนนี้นั้นตัวของแอสซ่ากับยูโนะเนี่ยกำลังร่วมมือในการต่อสู้ และจากนั้นนะฮะเสียงของแอสซ่าก็ได้พูดออกมา ใครกันแน่ที่ได้เปรียบ สิ้นคำพูดนั้นตัวของลูเซียสในตอนนี้เนี่ยก็ได้ยิ้ม และจากนั้นนะฮะเหมือนอาณาจักรโคเวอร์ในตอนนี้เนี่ยก็เริ่มสั่นสะเทือน ทุกคนในตอนนี้เนี่ยก็ได้ตกใจกับสิ่งที่ได้เกิดขึ้น แม้แต่ในตอนนี้นั้นราชาจอมติงตองก็ได้ตกใจเช่นเดียวกัน เกิดอะไรขึ้นประสาทข้าและจากนั้นภาพของมังงะก็ตัดมาหาตัวของยูโนะ เกิดอะไรขึ้นอยู่กัน จากนั้นแอสซ่าที่ได้ฟังเนี่ยก็ได้ตอบกลับ มีคนเจ๋งๆของฮิโนคุมิได้บอกมา เพื่อให้อุดมคติของตัวเองเป็นจริง ในตอนนี้ลูเซียสกำลังใช้เวทขั้นสูงสุดบนน่านฟ้าห่างไกล จากนั้นภาพก็ได้ตัดมาหาสมาชิกของหน่วยควางมายา ทุกคนในตอนนี้นะฮะกำลังตกใจ ทิวทัศน์ที่เกิดขึ้นอะไรกันเนี่ย ยังกับวันสิ้นโลก และจากนั้นภาพเนี่ยก็ได้ตัดมาหาริว โดยริวในที่นี้เนี่ยไม่ใช่ริวของฝั่งฮิโนคุนินะฮะ แต่ว่าเป็นริวที่เป็นหัวหน้าหน่วยของควางมายานั่นเอง ในตอนนี้ตัวเขาเนี่ยก็ได้พูดออกมา หน่อยแน่ถึงจะน่าเจ็บใจ แต่ว่าเป็นภาพวาดที่สวยเลย โดยขณะที่ริวนั้นกำลังเผชิญหน้าอยู่กับหนึ่งในอวตารของลูเซียสก็ได้ตัดมาที่ทางฝั่งของวิลเลียมเวนเจอร์และชาร์ลอตพวกเขาในตอนนี้นั้นก็กำลังเผชิญหน้าอยู่กับอวตารของลูเซียสเช่นเดียวกัน ยังไงก็ต้อง ปกป้องประเทศนี้ ยังตายไม่ได้ เรานะ่ะยังตายไม่ได้เด็ดขาด จากนั้นภาพของมังงะก็ตัดมาหาแอสซ่าอีกครั้ง เพราะฉะนั้นในตอนนี้พวกเรานะต้องรีบไปหาร่างต้นและหยุดมันให้ได้ จากนั้นก็ได้ตัดมาที่คำพูดของริวโดริวยะ ลูเซียเป็นตัวอันตราย เพราะฉะนั้นแล้วคนที่มีความสามารถสองคนที่สามารถจัดการเจ้าหมอนั่นได้เลยคือ จากนั้นเสียงของแอสซ่าก็ได้พูดออกมา มีแค่ฉันกับนายยูโนะจากนั้นในตอนนี้ทั้งคู่เนี่ยก็เริ่มในการต่อสู้อวตารลูเซียสอีกครั้ง อวตารลูเซียสเนี่ยก็ได้เข้าจู่โจมทั้งสองคน และจากนั้นเสียงอวตารลูเซียสก็ได้พูดออกมา คิดจริงๆงั้นเหรอว่าฉันน่ะจะปล่อยพวกแกไปได้ บอกแล้วไม่ใช่เรื่องไง แต่แล้วในขณะที่ลูเซียนั้นกำลังพูดอยู่วินาทีนั้นนะฮะเวทมิติของรุ่นพี่ฟิลเล่าเนี่ยก็ได้เปิดออก และจากนั้นรุ่นพี่ฟิลเล่าก็ได้พูดออกมา จะว่าไปแล้วตัวนายนี่มันชอบล้ำหน้าก่อนเพื่อนทุกที เพราะฉะนั้นเราแอสซ่าตรงนี้นะให้พวกฉันเป็นคนจัดการเอง ซึ่งเมื่อสิ้นคำพูดนั้นนะ ตอนนี้ตรงหน้าของแอสซ่าสมาชิกหน่วยกระทิงดำอย่างโซละรุ่นพี่ฟิลเล่าและเนโรรวมถึงชามี่เนี่ยก็ได้ปรากฏตัวมา จากนั้นก็ตามมาที่ทางฝั่งของริวหัวหน้าหน่วยของควางมายาสีคราม เหมือนนะตอนนี้ตรงหน้าเขาก๊อตกับแมรี่ก็ได้ปรากฏตัวมา จากนั้นภาพก็ตัดมาที่ทางฝั่งของโนเอล ทางฝั่งของโนเอลนั้นก็ได้มีเกรกับวาเนซ่าสมาชิกกระทิงดำปรากฏตัวมาเช่นเดียวกัน จากนั้นภาพก็ตัดมาหาฝั่งของชาร์ลอตกับวิลเลียมแวนเจนที่ในตอนนี้นั้นเขาสองคนกำลังได้รับ buff จากพิษของกอร์ดอนสมาชิกหน่วยกระทิงดำและจากนั้นภาพก็ได้ตัดมาที่ทางฝั่งของยามิที่ณตอนนี้นั้นตรงหน้าของยามิ ก็ได้มีอิจิกะน้องสาวเขากับตัวของนักหน่วยกระทิงดำได้ปรากฏตัวมา และไม่ใช่เพียงแค่นั้นเพราะว่าในตอนนี้นั้นฐานทัพหน่วยกระทิงดำเนี่ยก็ได้ออกอาละวาดในการเข้าโจมตีอวตารลูเซียสนะจุดนี้คือผมกล้าพูดเลยว่าหน่วยกระทิงดำนะตอนนี้นะคือแม่งบักทุกตัวละครจริงๆ และจากนั้นภาพก็ได้ตัดมาหาตัวของแม็กนากับลักเขาสองคนนี้เนี่ยก็ได้พูดออกมาว่า เพราะฉะนั้นในตอนนี้นายนะ
เพราะฉะนั้นในตอนนี้นายนะ
ล่วงหน้าไปได้เลยสิ้นสุดคำพูดนั้นแอสซ่ากับยูโนะเนี่ยก็ได้พุ่งจากไปพร้อมกับเสียงของแอสซ่าที่ได้พูดออกมาว่าอ่ะครับและแล้วมังงะ
ล่วงหน้าไปได้เลย
Black Clover 370 ก็ได้จบลงไป มังงะตอนต่อไป 371 มังงะในตอนนี้นั้นจะมีชื่อตอนว่า วิญญาณที่ไม่สูญสลายภาพได้ตัดมาที่ตัวของมอริสกับสมาชิกของหน่วยราชสีห์สี่ชาติ ที่ในตอนนี้เหล่าสมาชิกเนี่ยก็ได้ถูกมอริสเข้าโจมตีอย่างสาหัส โดยก่อนที่สมาชิกคนนี้นั้นจะตายจากไปตัวเขาเนี่ยก็ได้พูดออกมา ที่เหลือผมขอฝากด้วยนะครับ ท่านเมเลโอเลโอนาสิ้นสุดคำพูดนั้นสมาชิกคนนี้เนี่ยก็ได้ถูกย่อยสลายตายจากไป โดยที่นะตอนนี้ตัวของเจเมเลโอเลโอนาเนี่ยกำลังบุกเข้าโจมตีมอริสเสียงของมอริสก็ได้พูดกลับมา <laughs> พวกกระจอกน่ารำคาญทีนี้ก็ตายหมดแล้วงั้นสินะ ถ้างั้นจะแสดงตัวอย่างโลกมีชีวิตของจริงให้ดู สิ้นสุดคำพูดนั้นตัวของมอริสก็ได้ใช้เวทมนต์บางอย่าง เวทมนต์ดิน ขบวนคนโง่ศักดิ์สิทธิ์สิ้นสุดการใช้เวทนั้นดินนะฮะก็ได้มีการปรับตัวเป็นรูปร่างคล้ายกับลักษณะของมนุษย์ โดยเป็นลักษณะคล้ายกับมนุษย์หลายตนมากกำลังบุกเข้าจู่โจมตัวของเจเมเลียเลโอนาซึ่งเมื่อทางฝั่งของเจเมได้เห็นเจเมเนี่ยก็ได้ใช้พลังเพลิงในการเข้าโจมตี แต่ว่าถึงแบบนั้นแล้วพวกมันเนี่ยก็ไม่ได้จัดการง่ายขนาดนั้น จากนั้นทางฝั่งของเจเมเลียเลโอนานะฮะก็ได้คิดในใจ มาถึงตรงนี้แล้วใช้เวทท่าที่2งั้นเหรอซึ่งไอสมาชิกพวกนี้ก็ฟื้นตัวเร็วด้วยความเร็วมหาศาล จากนั้นเสียงของมอริสเนี่ยก็ได้ตอบกลับ <laughs> ก็เห็นด้วยกับเธอที่ยอมสังเวยพวกกระจอกเพื่อไปต่อ จากนั้นตัวของมอริสก็มีการย้อนอดีตเล็กน้อย พามเรื่องจริยธรรมจนดูโง่แล้วตายไปโดยที่ทำอะไรไม่ได้สักอย่าง ถ้างั้นก็เป็นวัตถุดิบของฉันซะสิเป็นสิ่งหล่อเลี้ยงเวทใหม่ชีวิตโง่ๆเนี่ยจะได้มีความหมายขึ้นมาบ้าง แต่ว่าถึงเอาพวกโง่มาปะติดปะต่อกันสักแค่ไหน ก็ก้าวข้ามหลักการของโลกนี้ไปไม่ได้ ถึงอย่างนั้นแล้วฉันก็ยังพยายามต่อไม่หยุดไม่ย่อท้อ และเหมือนผลลัพธ์นั้นก็คือ จากนั้นก็ตัดมาที่การต่อสู้อีกครั้งเสียงของมอริสเนี่ยก็ได้พูดออกมา ฉันได้รับเลือกจากพระเจ้า เวทมนต์ที่ใช้ความรู้ความสามารถของตัวเองได้อย่างเต็มที่ พลังที่ทำลายทุกสรรพสิ่งสร้างสิ่งมีชีวิตใหม่ วันเวลาแห่งการทุ่มเทของฉันไม่ได้เสียเปล่า สิ้นคำพูดนั้นขบวนกองทัพดินเนี่ยก็ได้เข้าจู่โจมเจ๊เมเลียเลโอนาซึ่งเหมือนในตอนนี้ทางฝั่งของเจ๊เองนะฮะก็ได้จู่โจมสมาชิกพวกนั้นกลับ พร้อมกับที่นะตอนนี้ตัวเธอเนี่ยก็ได้ทราบดีว่าร่างกายของเธอนะตอนนี้ไม่สามารถคงสภาพได้ จากนั้นก็ตัดมาที่มอริสอีกครั้ง นั่นคือขีดจำกัดของมนุษย์ เพราะฉะนั้นแล้วมาอยู่กับท่านลูเซียสก้าวข้ามหลักการแล้วไปดูโลกอันสมบูรณ์แบบด้วยกันเถอะ สิ้นสุดคำพูดนั้นตัวเจ๊ในตอนนี้เนี่ยก็ได้ยิ้มกลับ ขีดจำกัดงั้นเหรอและจากนั้นมังงะก็ได้ทำการย้อนอดีตเล็กน้อยตัวของเจ๊ในตอนนี้เนี่ยกำลังหาคู่ฝึกซ้อมซึ่งเหมือนสมาชิกของหน่วยนะฮะจะไม่ยอมฝึกซ้อมได้เลยนี่เป็นคู่ซ้อมให้ฉันหน่อยสิแต่สมาชิกเนี่ยก็ได้ปฏิเสธคือคนอย่างผมคงไม่น่าไหวหรอกครับขนาดท่านยังไม่รับกิมมัวสมาชิกทั่วไปยังไม่สามารถทำอะไรได้เพราะฉะนั้นทางนี้เองก็คงหมดไฟแล้วท่านเมเลเร็วหน้านะไม่ออมมือให้เลยสู้กับเชื้อพระวงศ์อัจฉริยะมันหนักเกินไปสำหรับคนธรรมดาอย่างเราถึงไม่ต้องทำอะไรท่านก็เก่งขึ้นเรื่อยๆอยู่แล้วนี่ขยากอาละวาดซะมากกว่าละมั้งโดยคำพูดพวกนั้นคือทุกคำพูดที่เมเลเลโอน่าได้เป็นคนรับจากนั้นตัวเธอเนี่ยก็ได้คิดในใจไม่มีใครสามารถตามเรามาได้เพราะฉะนั้นเลยคิดว่าไม่ต้องมีใครตามมาก็ได้เพราะว่าถึงแม้ตัวเราจะอยู่ที่นี่ต่อไปเราคงไม่สามารถแข็งแกร่งกว่านี้ได้แล้วอยู่ตัวคนเดียวนะเราก็สามารถแข็งแกร่งขึ้นเองได้อยู่ท่ามกลางธรรมชาติอันโหดร้ายพื้นที่พลังงานเวทแรงสูงจนมองเห็นกำแพงขีดจำกัดของมนุษย์สู้กับสัตว์ประหลาดที่ไม่ใช่คนสามารถปีนข้ามกำแพงนั้นไปได้จนเกือบมาถึงจุดสูงสุดแล้วแต่ว่าตัวเราตัวคนเดียวนะมาได้แค่นี้เองงั้นเหรอแต่แล้วนะวินาทีนั้นนะฮะเราวิญญาณของสมาชิกที่ได้ตายไปเนี่ยก็ได้ช่วยพยุง ช่วยฝึกซ้อมให้ด้วยครับท่านเมเลเลโอนาโดยการฝึกนะครั้งนั้นของสมาชิกเมเลเลโอนาเนี่ยก็ได้เอาจริงมากยังใช้ไม่ได้ทำอะไรกันอยู่ฝึกต่อไปพวกแกน่ะฝึกมากกว่านี้ไม่ได้หรอกอย่าดีกว่าแต่ว่าถึงแบบนั้นเหล่าสมาชิกเนี่ยก็ไม่ยอมแพ้ ไม่ครับผมอาจจะไปไม่ถึงก็จริงแต่ว่าถึงยังไงซะก็ขอไล่ตามท่านเมเลเลโอนาไปด้วยเพื่อไล่ตามความแข็งแกร่งของคุณแต่แล้วณจังหวะนั้นอยู่ๆเฟอร์โกเลียนเนี่ยก็ได้ปรากฏตัวมาข้างเมเลเลโอนาขอโทษที่ต้องให้รอนานท่านพี่จากนั้นภาพก็ได้ตัดมาที่สลาแมนเดอร์ไฟที่มันนั้นสามารถจัดการกับผู้ส่วนไปได้ทุกคนในตอนนี้เนี่ยต่างดีใจสุดยอดเลยครับท่านเฟอร์โกเลียนและจากนั้นภาพก็ได้ตัดมาที่ฝั่งของเมเลเลโอนากับเฟอร์โกเลียนอีกครั้งตัวของเจเมนะตอนนี้เนี่ยก็ได้ยิ้ม <laughs> ตัวฉันน่ะไม่รอหรอกนะเพราะว่าฉันน่ะอยู่นำหน้าขีดจำกัดเสมอจากนั้นตัวของเจ๊เนี่ยก็ได้คิดในใจตัวเราเพิ่งจะคว้าได้และแล้วตรงพื้นดินเนี่ยก็ได้เกิดไฟเกิดขึ้นเป็นหย่อมๆ ทำให้ในตอนนี้ทั้งเฟอร์กูเลียนและมอริสเนี่ยต่างตกใจเพราะว่าไฟที่ได้เกิดขึ้นคือเหล่าสมาชิกของราชสีห์สีชาติที่ได้เสียไปที่พวกเขาในตอนนี้นั้นได้กลับมาพร้อมกับกายเพลิงโดยเวทมนต์นี้นั้นมีชื่อว่าเวทไฟขั้นสุดยอด Excelsius Leonum รวมพลราชสีห์ทำให้ตอนนี้ตัวของมอริสที่เห็นเนี่ยก็ได้ตกใจ เวทนี่มันจากนั้นเนี่ยก็ได้ตามที่สมาชิกคนหนึ่งนะฮะที่ได้เกิดขึ้นมาพร้อมกับพลังเพลิง เดี๋ยวนะนี่มันพวกเราน่าจะตายไปแล้วนี่เรียกได้ว่านะจุดนี้ตัวของเฟอร์โกเลียนเองเนี่ยถึงเหงื่อตกท่านพี่จากนั้นเสียงของเจเมเรเลโอน่าเนี่ยก็ได้พูดออกมาอย่านึกนะว่าจะตายได้สบายๆนะถึงตายนะก็จงตามฉันให้ทันซะเจ้าพวกงี่เง่าสิ้นสุดคำพูดนั้นสมาชิกในตอนนี้นะฮะต่างขานรับครับและแล้วการต่อสู้ด้วยจำนวนก็ได้เริ่มต้นขึ้นทางจำนวนสมาชิกของเวทดินเนี่ยก็โดนสมาชิกของราชสีห์เข้าจู่โจมทำให้ตัวของมอริสที่กำลังดูอยู่นั้นก็ได้เกิดความตกใจ หมายความว่าอย่างไง วิญญาณพวกมันคืนชีพเรื่องแบบนี้นะ แต่ว่าขณะที่มอริสนั้นกำลังตกใจอยู่เมเลเลโอน่าเนี่ยก็ได้พุ่งตัวมา สิ่งที่แกชักจูงมาก็แค่ก้อนดินกวงๆโง่ๆสิ้นคำพูดนั้นมอริสก็ได้ตอบกลับจะหน้าไหนก็แค่แยกส่วนเป็นชิ้นซักก็จบแล้ว และจากนั้นการปะทะกันของมอริสกับเจเมก็ได้เริ่มต้นขึ้น ขณะที่มอริสนั้นกำลังพยายามในการแยกส่วนเมเลเลโอน่าแต่ว่าถึงแบบนั้นแล้วการโจมตีของมอริสไม่สามารถแยกส่วนได้ แยกส่วนไม่ได้ ไม่สิ ไม่มีร่างกายให้แยกส่วนงั้นเหรอ ร่างกายของยายนี่กลายเป็นมานาอย่างสมบูรณ์แล้วเหรอ และจากนั้นเสียงของมอริสก็ได้พูดออกมา นี่มันขอบเขตเกินหลักการของทางนี้ไปแล้ว คนธรรมดาไม่น่าเข้าถึงได้นี่ สิ้นคำพูดนั้นเจเมตอนนี้นั้นกำลังยิ้ม <laughs> เจ้าพวกนั้นเสี่ยงชีวิตเพื่อบอกฉัน ถึงรูปแบบวิญญาณของมนุษย์การคงอยู่ของมัน สิ้นคำพูดนั้นเจเมเนี่ยก็ได้ต่อยอย่างรัวมากทำให้ตัวของมอริสไม่สามารถฟื้นตัวทัน เวนเอ้ยฟื้นตัวไม่ทัน จากนั้นเสียงของมอริสก็ได้พูดออกมายายมนุษย์สมองกวงนี่เหนือกว่าฉันที่ได้รับเลือกจากพระเจ้างั้นเหรอ แต่แล้วจังหวะนั้นเสียงของเจเมก็ได้พูดแทรกมา พระเจ้างั้นเหรอ พระเจ้าบ้านแกสิ จะได้เป็นสิ่งหล่อเลี้ยงวิวัฒนาการของมนุษย์เลยนะ และจากนั้นนะฮะร่างกายของมอริสก็ได้เริ่มแตกสลายจากการโดนโจมตี เสียงคำรามแห่งวิญญาณของราชสีห์มันได้ทำลายตัวตนของมอริสจนหมดสิ้น และแล้วมังงะเรื่อง Black Clover ตอนที่ 371 ก็ได้จบลงไป ล่อไปเลยนะ2ตอนใน 1 คลิป เพราะว่าถ้าเกิดคุณเอาตอนเดียวนะแม่งแค่ 4 นาที 5 นาทีเองเอาจริงนะถ้าคุณเอาคลิปผมมาคลิปเนี่ยไปฟังในห้องน้ำนะแล้วแบบแม่งมีแค่ตอนเดียวอะคุณเข้าห้องน้ำแค่ถอดกางเกงอะคลิปผมจบแล้วอะไอ้เหี้ยมันสั้นจริงโอเคคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับ